สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำแม่อังคนางค์มื้อนี้ มาเอาบุญเข้าประดับดินอยู่วัดป่า อาจารย์เมเนาะวัดป่าอย่างวัดป่าอาจารย์เม
วัดสุวรรณาราม
สุวรรณารามหมู่เก้าบ้านโคกสารหมู่เก้าแล้วก็หมู่แปดก็ไปอีกต่างหากหมู่สองต่างหากให้ลูกไปบัดนี้แม่อังคนางค์มาวัดป่านี่ มากินข้าวกับหมู่ไม่แต่หมู่แต่พวกเด้นี่ก็ได้แซ่บหลายแซ่บแซ่บเบิ่งแน่
แม่ขาวแม่ซีมีหมด
นี่แน่
พี่ตำมะฮู้พี่พุ่นบอกลายหนูพุ่น
อุ้ยตำบักหุ่งนี่ อันนี้ก็ตำบักหุ่งก็มีอันนี้เศษอันเนี้ย ท่านพระอาจารย์เพิ่นเศษของเพิ่นก็กินแบบธรรมชาติ นี่ล่ะนี่ไอ้เขาเอิ้นหนึ่งกอยเด้อนี่เด้อ อันนี้ลาบปลาขัวตำบักหุ่งใส่ใบผักกะถิใส่ผักกระถินเนาะใส่กระถิน
ให้นายกระทิน
นี่ล่ะ กินไปธรรมศาสตร์มาวัดนี่ล่ะมาวัดเพิ่นวัดสะอาดสะอาดเพิ่นสร้างศาลาบักใหญ่หนึ่งมีแต่ไม้ใหญ่ๆค่ะ มาก็มาลำแพเงินให้เพิ่นแหน่ ก็กินข้าวแล้ว <laughs> กินก็กินน้ำหมู่นี่ล่ะกินแบบบรรยากาศกันเองนี่เอาค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ แฟนแม่อังคนางค์ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อังคนางค์คุณไชย Official แม่นบ่ลูกนั่นแหละถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะชีวิตมีความสุขอยู่จังซี่ล่ะ ตั้งแต่กับวัดก็มีหลายวัดค่ะหลายวัดวัดในบ้านวัดนอกบ้านวัดป่าในพุ่นก็มีอีกวัดอาจารย์มิตรบ่เฮ้ยวัดเปียง
วัดอัน ผู้ทำพระ
วัดผู้ทำพระ วัดไอ้ หยังก็เล็กหยังก็ วัดอัน
ผู้หินละไทย
หินเหล็กไฟแถวนี้วัดเบิดนี่เป็นวัดป่าวัดบ้านค่ะมื้อนี้มานี่
มานี่ก็วัดป่าสุวรรณาราม
ค่ะสุวรรณาราม เพิ่นไอ้ สะอาดสะอาดวัดป่าอารามเพิ่นศาลาก็งามกำลังสร้างศาลาอยู่กำลังสร้างอยู่ค่ะ
เพิ่นกำลังสร้าง คันมีเงินก็เอามาซอยในเด้อ
<laughs> แม่ก็นั่งคนลำหาเงินให้เพิ่นมายามใดก็ได้อยู่
แม่อังคนางกามายามใดก็ได้ยามนั้น
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะอย่าลืม มากินตำบักหุ่งนำกันแซ่บแซ่บ
มาเด้อตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
ตำบักหุ่งหนึ่งกอย อาหารอันนี้อาหารเสร็จอันแม่ครูเพิ่นเนี่ยกินแซ่บค่ะเอาขอบคุณหลายๆค่ะจังพ้อกันใหม่เด้อเดี๋ยวเสร็จจักหน่อยสิไปถ่ายเบิ่งทาศาลาเพิ่นกำลังสร้าง มีศาลาบักใหญ่หนึ่ง ไม้ก็มีแต่บ่แม่นไม้ปูนเสาปูนนั่นเสาแท้ๆเลยนะคะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอยากจังหน่อยสิพาไปเบิ่งศาลาค่ะเอากินข้าวก่อนค่ะมาเด้อเซิ้นแซ่บเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เช้าใหม่แท้ๆ มาเด้อสดลาบปลาเด้อ
มาถ่ายพี่
งดงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ
ไปถ่ายกันนี่
ถอดเกิบบ่
ต้องถ่ายนี่ก็ได้ไปถ่ายเลย อ้าวปลาเอียงล่ะนี่ ปลาเอียงก็หื้อนี่ ปลาเอียงหน่อยนี่
โอ้ยสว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 ย เป็นยังไงอ๋อหินซื่อๆว่าแม่นแม่น้ำ โอ้ยงามงดงามจริงๆเลยเชียว
ค่ะ พอดี ใส่บาตรแล้ว แล้วก็กินข้าวกินน้ำกับหมู่กับพวกมาพบกันนะคะ มาทำบุญมื้อนี้ก็สิเมือบ้านแล้วค่ะติดตามเด้อค่ะเด้อ อังคนางสิถ่ายไปหม้องหั้นหม้องนี้แหน่วัดนั้นวัดนี้ไปทำบุญหั้นไปทำบุญนี่เนาะค่ะค่ะมื้อหลังก็จั่งสิร้องเพลงให้ฟังมื้อนี้สิเมือซะก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อกดไลก์กดแชร์ให้แม่อังคนางค์แหน่เด้อค่ะ กด Subscribe แล้วก็ช่องแม่อังคนางค์คุณไชย Official ค่ะขอให้แฟนเพลงแฟนหมอลำของแม่อังคนางค์แฟนพันธุ์แท้จงมีความสุขโชคดีนะคะมีอายุวรรณะสุขะพละเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ